สวัสดีครับมาอยู่กับเซียนยักษ์ล้มโต๊ะ by ความรู้รอบโต๊ะนะฮะวันนี้มาอยู่คู่ที่3นะครับของทางพีมของทางยูฟ่าแชมเปี้ยนชิพนะครับคู่ลิเวอร์พูลเจอลีดนะครับคู่นี้นะครับใจเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ เดี๋ยวมาดูสถิติกันบ้างนะครับนะสถิติทั้งสองทีมเป็นยังไงบ้างนะมาดูกันนะครับลิเวอร์พูลนะครับ ผู้จัดการทีมนะครับนำโดยอาร์เน่สล็อตนะครับนะส่วนทางลีดนะครับ เป็นบูโน่ เจเนซิโอนะครับ คู่นี้นะครับฟอร์มของทางลิเวอร์พูลนะครับ มี 67% เลยนะส่วนทางลีดนะครับฟอร์มก็มาดีเหมือนกันนะครับ 75% นะครับ6เกมล่าสุดนะครับของทางลิเวอร์พูลนะ ชนะไป3นะครับเสมอ2แพ้ไป1เกมเท่านั้นนะเกมล่าสุดเก็บชัยชนะมาได้นะส่วนทางลีดนะครับเสมอ3ชนะ3นะครับ2เกมล่าสุดชนะมานะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับชนะสูงสุด3ประตูนะฮะส่วนทางฝั่งลีดนะครับชนะเพียง1ประตูเท่านั้น2เกมล่าสุดที่เจอกันมานะครับเป็นฝั่งลีดนะครับเอาชนะลิเวอร์พูลไป 1-0 และก็ลิเวอร์พูลกลับมาแก้แค้นได้นะครับจบไปที่3-0นะ คู่นี้นะครับบอกเลยดุเดือดเผ็ดมันแน่นอนนะครับแล้วก็เจอกันในถิ่นรังของแอนฟิลด์ด้วยนะบอกเลยงานนี้มีท่วมแน่นอนนะครับ เซียนยักษ์นะขอแนะนำเลยนะครับขอแนะนำทางลิเวอร์พูลนะครับนะแนะนำเลยนะฮะลิเวอร์พูลยังไงก็เก็บชัยได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคาตลาดกันบ้างนะครับ ราคาตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับราคาตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้อยู่ที่ 1.5 -2 นะครับนะหรือแถวบ้านเรียก ต่อลูกควบ ลูกครึ่งควบ2นะครับต้องยิงชนะ ให้มากกว่า3ลูกนะครับนะต้องยิงชนะมากกว่า3ลูกนะ คือตอนเนี้ยถ้ายิง2ลูกนะครับชนะ2ลูกนะครับ ได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าชนะ3ลูกนะครับ กินเต็มเลยนะชนะ3ลูกกินเต็มเลยนะ ก็นะครับ ใจก็รักลิเวอร์พูลนะครับในรังแอนฟิลด์ด้วยนะ เฮียก็ ขอลงเลยแล้วกันนะครับทีมรักนะครับทีมนี้เลยนะครับ ตารางคะแนนนะครับของลิเวอร์พูลในยูฟ่าแชมเปี้ยนชิพนะครับก็อยู่อันดับ1นะครับมีอยู่18คะแนนนะฮะส่วนทางฝั่งลีดเนี่ยอยู่อันดับ8มีเพียง13คะแนนนะแต่ฟอร์มการเล่นบอกเลยว่าไม่หนีกันมากนะครับเฮียขอลองไปทางที่ลีดแล้วกันนะครับนะเฮียลองไปทางลีดนะครับ บอกเลยว่าใครที่อยากลองตามดูนะครับหรือใครใจรักลิเวอร์พูลเนี่ยเฮียก็แนะนำให้ลองตามได้นะแต่ด้วยราคาต่อที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นของลีดที่ เล่นชนะ 3 ชนะ 3 เสมอ 3 เกมเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาเลยนะแถมอยู่อันดับ 8 ของตารางอีกนะครับแล้วฟอร์มการเล่นช่วงนี้บอกเลยว่าตึงๆกันเลยนะครับนะลีดไม่ยอมแน่นอนเฮียให้ไปนะครับจบสกอร์ไปที่2-0นะครับเฮียให้ไปที่2-0นะครับนะจะเป็นราคาตกที่เสมอกันนะครับ ก็ใส่ทางลีดไปแล้วกันนะครับ 1,000 บาทนะใส่ทางลีดไปกัน 1,000 บาท
ว่าแม่ก็บ่ได้ไง
นะครับ อ่ะพี่ท่านใดนะครับอยากลองตามดูนะครับเฮียแนะนำเลยตารางกีฬานะครับลาลิก้าเบ็ดนะครับ เว็บนี้นะครับนะคิดเงินไวมากนะครับรับเงินหลังจบเกมทันทีนะครับเชียร์เลยลาลิก้าเบ็ดนะครับ ใครสนใจแนะนำลาลิก้าเบ็ด